ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับว่า เรื่องค่าความชื่นชอบแล้วก็พลังรวมต่างๆให้ถึง สามสิบ เนี่ยต้องปลดและทำยังไงบ้าง แล้วเวลาลงต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูก่อนเลยนะครับ แต่หมี ยังปั่นได้ไม่ไม่ไม่อะไรมากนะ แต่ว่าคือไอการที่เราจะปั่นเนี่ยมันต้องเอาของขวัญไปให้ตัวละครมันใช้เวลามาก คือหมีเลยออกมาพูดก่อนดีกว่า เพราะว่าเกิดเพื่อนๆบางคนน่ะยังไม่ทำไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปแตกต่างจากคนอื่นที่เขาทำนะครับ อ่ะเพื่อนๆเห็นคำว่าหัวใจขวาบนไหมอันนี้มันคือค่าความชื่นชอบของแต่ละตัวละคร แต่ละตัวละครเนี่ยมันจะเต็มสิบ เพื่อนๆเราลงมาข้างล่างเห็นไอ้ตรงโบนัสใช่ไหมครับโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพื่อนๆกดคำว่ากลุ่มความชื่นชอบที่เป็นเครื่องหมายทางขวากลางเห็นไหมครับ เครื่องหมายดอกจันเนี่ย เห็นไหม พอกดไปเนี่ยมันจะขึ้นเลยบอกว่าถ้าเกิดระดับความชื่นชอบเราระดับไอ้สามตัวนี้อะไรก็ได้ ขอให้สามเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวละครนั้นเนี่ยที่ค่าความชื่นชอบมันจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที แอทแทก ห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสมมุตินะ คือหมีไม่มีคาฮูนะหมีมีโรแนนใช่ไหม ตอนนี้เห็นไหมครับค่าหัวใจอิซูมิหมีหกและโรแนนสี่ถ้าเกิดว่าสองตัวนี้รวมเป็นสิบถ้าเกิดหมีไปทำอีกสอง ก็อย่างเช่นอิซูมิเนี่ยหมีหกแล้วหมีไปทำโรแนนอีกหกก็กลายเป็นหก หก หกบวกสิบบวกหก หกบวกหกก็กลายเป็นสิบสอง มันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นโจมตีสิบป้องกันสิบแล้วก็ป้องกันเวทสิบอันนี้สำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะ เอาง่ายๆเวลาเขาปั่นกันลงอย่างเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆแบบทีมไม่ match กันเลยเขาจะปั่นไอตัวที่เพื่อนๆลงอ่ะเอาแค่เลเวลสามเพราะว่ามันจะได้โบนัสของตัวนั้นไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยจะเอาสุดจัดประหลาดบอกไอ้ยังมีอย่างเงี้ยถ้าเกิดหมีเปิดคาคูนาได้หมีจะลงสามตัวเลยนะแต่จริงๆมันมี trick ครับเพื่อนๆอาจเพื่อนๆถ้าเกิดไม่มีตัวที่ combine กันเลยก็ลงตัวหนึ่งแต่ว่า ทำหัวใจความชื่นชอบแค่ตัวนั้นแค่สามพอแต่เกิดเพื่อนๆเห็นเฮ้ยตัวละครตัวนี้มันยอดฮิตอ่ะอย่างจริงๆโรแนนมันก็เก่งนะโรแนนเนี่ยคู่ลงคู่กับอ่าอิซูมิได้เลยครับก็หมีก็จะทำก็คือโรแนนหกแล้วก็อิซูมิหกแล้วหมีก็จะไปลงทีมเดียวกันเลยทำให้โรแนนอิซูมิเนี่ยได้โจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดหมีไปลงตัวเดียวหมีก็จะได้แค่ห้า นอกจากว่าถ้าเกิดหมีไปทำค่าความชื่นชอบเนี่ยเราจะเอาโบนัสตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด สามสิบ ไปเนี่ยมันจะนับเป็นปาร์ตี้ที่เราลงไปครับ ต้องเป็นค่าความชื่นชอบเอาง่ายๆต้องเป็นสามตัวนี้แล้วมารวมค่าความชื่นชอบเนี่ยให้ได้โบนัสแล้วถึงลงตัวละครในสนามได้ อ่ะอย่างเช่นมีสมมุตินะสมมุติถ้าเกิดหมีอยากจะปลดเลเวลกลุ่มเลยให้ระดับยี่สิบเอ็ดขึ้นไปใช่ไหมครับที่บวกโจมตีสิบห้าหมีก็ต้องทำไงหมีต้องเอาอิซูมิหัวใจเจ็ดโรแนนเจ็ดถูกไหมครับแล้วก็คาฮูนะเจ็ดก็คือเจ็ดคูณสามคือยี่สิบเอ็ดคือเวลาเขาปั้นเนี่ยเขาจะปั้นเป็นอ่าเลเวลระดับเดียวกัน อย่างสิบสองเห็นไหมถ้าเกิดจะเอาแบบง่ายๆสมมติหมีปลดสามตัวแล้วแล้วหมีคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวหมีลงแน่นอนสามตัวนี้หมีก็เอาค่าหัวใจสี่ สามตัวก็สี่ สาม สิบสองประมาณนี้นะแต่เกิดเพื่อนๆอยากจะให้แบบว่าเฮ้ยสุดจัดประหลาดบอกอยู่ในย่านเลยก็เอาไปเลยโจมตียี่สิบใช่ไหมซึ่งหมีอาจจะทำอยู่แต่หมีไม่มีคาฮูนะหมีว่าเดี๋ยวหมีอาจจะลงสามตัวนี้เลยเป็น compen เพราะว่าโรแนนมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะโรแนนก็ damage มันเป็นรองแค่แมกดาลินนะตัวสายเวทแค่ตัวเดียวในเกมอะแต่อย่างที่บอกโรแนนมันเป็นธาตุไฟบางทีเราไปยิงบอสธาตุลมมาโรแนนจะแรงกว่าแมกดาลินนะครับ ก็สรุปสุดท้ายถ้าเพื่อนๆอยากเลยว่ากลุ่มสามสิบหมีก็ต้องไปปั้นอิซูมิสิบถูกไหมโรแนนสิบแล้วก็คาฮูนะสิบ แค่นี้เองแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องไปดูทีมว่าเฮ้ยเรามีตัวอะไรอะไรที่มัน compen กับทีมบ้างเพราะว่าทีมนี่สำคัญนะอย่างนรกแวนการ์ดสองเนี่ยหมีว่าหมีจะเล่นเป็นหลักเพราะว่าหมีชอบอิซูมิไง เพราะว่าอิซูมิเป็นตัวที่แบกได้ทุกทุกคอนเทนต์เลยอะตอนแรกมีว่าจะไปทำ deck อยู่แต่ว่า deck หมีไม่สามารถทำได้เพราะหมีไม่มีเฟย์ถูกไหมจริงๆอะเฟย์โหดมากเนี่ยถ้าเกิดหมีได้ได้เฟย์นะหมีทำคู่กับ deck สองตัวก็ได้ เอาแค่อันนี้สมมุตินะถ้าหมีมีสองตัวส่วนเอ่อนาเดียเนี่ยถ้าเกิดหมีมีหมีอาจจะไม่ทำเนาะเพราะว่าน้องน้องก็เก่งแต่ว่ามันไม่สุดจัดเท่าตัวอื่นอะ หมีก็อาจจะทำเห็นไหมถ้าหมีได้เฟย์หมีก็อาจจะเอา deck หัวใจหกแล้วก็เฟย์หัวใจหกแค่นี้ครับมันก็จะลงลงสองตัวก็จะได้ compen เลยก็คือ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาเราไปลงในปาร์ตี้กลุ่มเนี่ยเวลาเราลงสองตัวมันจะไม่ขึ้นนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลงไป ในฉากต่อสู้เนี่ยไปกดดูมันจะขึ้นเลยสองตัวละครถ้าเราปลดโบนัสสองตัวละครตัวนี้นะอย่างเฟย์กับ deck เนี่ยหัวใจหก หกก็คือสิบสองมันก็จะปลดโบนัสโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ต้องลงสองตัวนะ ถ้าลงตัวเดียวมันก็จะได้โบนัสแค่ห้าครับไม่มีทางไปได้ถึงโบนัสอ่า เลเวลกลุ่มสิบสองนะถ้าเกิดลงตัวเดียวเพราะว่าเราทำหัวใจตัวเดียวมันก็ได้แค่สิบถูกปะ อ่ะเรามาพูดถึงทีมยอดฮิตเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าอยากจะปั่นเล่นยาวๆแล้วเพราะว่าการที่เราจะส่งค่าของขวัญให้เนี่ยพอตัวนั้นจะเลเวลสิบสามตัวละครมันใช้เวลามากและยากมากเกมนี้มีเลยแบบอยากให้เพื่อนๆมองเห็นความสำคัญของเกมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงทีมละครยอดยอดยอดฮิตสอง สองทีมเนี้ยหมีว่าน่าจะเป็นทีมที่เฉิดฉายที่สุดแล้วแหละในวงการตอนนี้นะ แต่หมีคงไม่ทำนะเพราะว่าเออตัวละครหมีไม่ครบถ้าหมีทำหมีทำมืดได้ อ่ะเราขอพูดก่อนเลยทีมยอดฮิตเลยนะที่หมีมองว่าน่าจะเป็นทีมที่ทำค่าความ ความชอบเนี่ยกลุ่มความชื่นชอบเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้ว ใครบ้างอ่ะก็คือแน่นอนแมกดาลินทุกคนต้องมีหมดแมกดาลินดียังไงอีเดนดียังไงอีเดนมันเป็นธาตุแสงมารีเป็นธาตุแสงคือมันสามารถยิงเข้าได้ทุกธาตุยิงธาตุความมืดเกมนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมีก็เลยมองนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวหมีว่าหมีมองว่าทีมแสงของแมกดาลินเนี่ยคือเป็นทีมที่โกงที่สุดแล้ว อ่ะทีมนี้ชื่อว่าเออสาวกหนึ่งนะสาวกหนึ่ง เอ้ไม่ใช่มันชื่ออะไรวะอะไรแสงๆเนี่ยหมีลืมแล้วถ้าพูดผิดขออภัยนะเหมือนกันเลยถ้าเกิดหมีจะทำเอ่อแมกดาลินกับอีเดนใช่ป่ะหมีก็ต้องไปทำเนี่ยแมกดาลินหมีทำหกแต่หมีไม่มีอีเดนไงหมีก็ต้องไปทำอีเดนให้ได้หกถูกป่ะให้ได้โบนัสสิบสอง พอเลเวลกลุ่มสิบสองข้อไอ้สองตัวนี้ก็จะได้โบนัสอีกสิบแต่ว่าอีกตัวละครหนึ่งอ่ะยังไม่มาเราก็ยังไม่สามารถทำ อ่าระดับสามสิบเอ้ยระดับยี่สิบเอ็ดได้เพราะระดับยี่สิบเอ็ดเนี่ยต่อให้เราไปปั้นแมกดาลินสิบอีเดนสิบก็ได้แค่ยี่สิบก็ขาดอีกตัวหนึ่งเพราะว่าพอมันปลดตัวใหม่ปุ๊บมันจะได้หัวใจฟรีอีกหนึ่งก็กลายเป็นยี่สิบเอ็ดทันทีเพื่อนๆงงไหม เหมือนกันถ้าเกิดเราจะไปทำระดับสามสิบเนี่ยเราก็ต้องสิบ สิบ สิบ สามตัวถึงจะได้โบนัสยี่สิบแต่หมีบอกเลยว่าอีเดนกับแมกดาลินเนี่ยมันคือตัว tier เอส เอส นะสำหรับหมีนะ อันนี้ย้ำความคิดส่วนตัวหมีนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอ่อคิดว่าไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ คือยังไงธาตุแสงเกมนี้มันก็อร่อยครับเพราะว่าธาตุความมืด monster กับบอสเนี่ยมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเกมนะอันนี้คือจบในส่วนกลุ่มแรกที่หมีมองว่าเป็นกลุ่มที่หมีให้ เอส เอส เลยเป็นกลุ่มที่ถ้าทำไปเนี่ยยังไงก็เก่งระยะยาวไม่มีผิดหวังแน่นอนนะแต่หมีไม่เล่นกลุ่มนี้หมีไปเล่นกลุ่มไฟเพราะว่าหมีชอบอิซูมิมากกว่าไม่หรอกกลุ่มนี้มันพูดจริงๆนะ กลุ่มนี้คนมาเล่นเยอะแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่นเกมนี้มันจะเล่นกลุ่มนี้กันหมีมองว่ามันมันเกินเกินไปหมีไม่ชอบหมีชอบเล่นแหวกแนว อ่ะอย่างเอาง่ายๆนะอย่างโผล่มาใช่ป่ะคนบอกว่า tier S อ้าววินเซนต์เก่งกว่าอะไรเก่งกว่าหมีไม่เล่นครับหมีไม่เล่นมิอุเพราะอะไรว่ามันยากมัน hardcore ดีไม่ชอบง่ายๆเอาตรงๆเลยไหม หมีไม่ค่อยชอบเล่นอะไรแบบซ้ำซากกับคนอื่นรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดตัวมันเก่งหมีก็จะไปเล่นตัวอีกตัวหนึ่งที่ที่แบบมัน มันเล่นยากกว่าแต่ทำให้เก่งได้หมีชอบแบบนี้มากกว่านะ อ่ะต่อไปกลุ่มนักฆ่านะครับ Assassin Cross เป็นความมืดที่หมีหมียังมองว่ามันเป็นรองแค่กลุ่มไอ้นี่นะแสงของแมกดาลินกับอีเดนนะ เหตุผลเพราะว่าตัวละครตอนนี้ก็ยังมาไม่ครบเหมือนกันแต่ว่าจะมาแค่สองตัวละครอย่างเอ่อมิอุกับเอ่ออีเลซ่าแค่สองตัวละครเหมือนกันเลยถ้าเกิดตอนจริงๆตอนแรกหมีว่าจะทำทีมมืดเพราะว่าตอนนี้บอสอ่ะเอ่อแสงตอนนี้เท่าที่หมีดูนะตั้งแต่ด่านสิบสามถึงยี่สิบทับเก้าเนี่ยบอสแสงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมแต่ก็ยังน้อยกว่ามืด แต่อนาคตอะถ้าเกิดเปิดแบบใหม่บอสใหม่เนี่ยบอสแสงจะเยอะครับเพราะนั้นแล้วไอ้กลุ่มนักฆ่าเงาเออกลุ่มชื่ออะไรนะบัญญัติมืดสองโอ้โหกลุ่มแค่กลุ่มก็ชื่อขลังแล้ว คือหมีจะบอกว่ากลุ่มนี้ถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำใช่ป่ะเอาเรามีสองตัวเราก็ปลดได้ถึงสิบสองก็ถ้าง่ายๆเลยก็คือทำมิอุหกอิเล็กซ่าหกก็ได้หรือว่าจะทำมิอุอย่างนี้มิอุมีเจ็ดใช่ป่ะมีก็ทำอิเล็กซ่าอีกห้าก็รวมกันเป็นสิบสองมีก็ลงสองตัวแค่นั้นครับได้โบนัส attack ฟรีๆ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่บอกตอนนี้มันไประดับสาม ยี่สิบเอ็ดกับสามสิบไม่ได้เพราะว่ามันหัวใจปลดได้แค่สิบ สองตัวก็คือได้ยี่สิบถูกไหมมันต้องไปลองใหม่รู้สึกว่าจะเป็นชื่อว่าน้องเลน้องเลมหรือเปล่าวะลีมหรือเลมเนี่ยถ้ามีผู้ผิดขออภัยแล้วลืมแล้ว มันจะเป็นธาตุความมืดอีกตัวหนึ่งคู่กันสามตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะเก่งแต่เอเล็กซ่าถามว่าเก่งไหมเก่งนะแต่ว่ามันหมีว่ามันเป็นลอง deck อะเท่าที่หมีลองใช้อะแต่เอเล็กซ่าก็จะมีข้อดีที่ดีกว่า deck อย่างหนึ่งก็คือเป็นธาตุความมืด ตีเข้าทุกธาตุเลย ชนะแสงแล้วก็ไม่แพ้ใครประมาณนี้นะ ส่วน deck ก็จะเป็นธาตุไฟที่ที่หมีมองว่า deck ควรจะ tier สูงกว่าเอเลซ่าเหตุผลเดียวคือมัน stun บอสได้แล้วมัน stun โหดมาก คือ stun ทีเดียวคือบอสแบบแม่งง่อยไปเลยอะ่ะ อันนี้ตกไปในส่วนกลุ่มแสงกับกลุ่มมืดที่คนที่แบบเขาเล่นกันแบบฮอตฮอตฮิตเลยนะ ชอบชอบกันอะ ต่อไปกลุ่มอื่นเนี่ยเอาที่หมีลองลงมาหมีคิดว่าเป็นกลุ่มของชิลเบล่ากลุ่มของวินเซนต์หมีมองว่ากลุ่มสามเนี่ยจะเป็นจะเป็นกลุ่มที่รองจากไอ้สองกลุ่มข้างบน แต่จริงๆกลุ่มนี้คนเล่นเยอะ เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงสามตัวละครนี้ก่อนเลยนะอ่ะชิลเบล่าชิลเบล่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆปั่นดีๆนะ เป็นตัว เอ โอ อี หมู่ที่ยิงแรงมาก ถ้าเพื่อนๆไปเล่นสาย Berserker ขวาแบบหมียิง skill หมู่ทีหมื่น วินเซนต์ก็เหมือนกันวินเซนต์ก็มีสายเหมือนกันในการเล่นเหมือนไอ้นี่เลยเนี่ย สายคล้ายๆกันเลยชิลเบล่ากับวินเซนต์เนี่ยยังยังเนื้อเรื่องยังไม่รู้ไอ้สองคนนี้มันเป็นแฟนกันหรือเปล่าวะแต่แต่รู้ว่ามันสนิทกันอะ วินเซนต์เนี่ยเหมือนกันเลยถ้าเล่นเป็นเล่นสายเบอร์มันก็จะมีบวกพาว และ skill วินเซนต์เนี่ยเวลาปามันจะชิ่ง เอ โอ อี แรงมาก แล้วก็เวลาติดเนี่ยติดเลือดไหลด้วย มีคิดเป็น damage คล้ายๆชิลเบล่าชิลเบล่าเวลายิง skill หลักเนี่ยนางจะยิงเป็น skill หมู่ยาวมาก เวลายิงไปก็จะติด damage น้ำคล้ายๆคล้ายๆเลือดไหลของวินเซนต์นะไม่ต่างกันมาก คือสองตัวนี้หมีมองว่ามันก็ควร tier A ทั้งคู่มันเก่งทั้งคู่อะ จากประสบการณ์ของหมีนะที่หมียืมวินเซนต์เพื่อนมาใช้บ่อยอยู่หมีก็บอกตรงๆว่าเออมันก็เก่งอะ tier เอส เอส ทั้งคู่ ถ้าเกิดถ้าเกิดถามหมีนะ เพราะนั้นไอ้เกอร์กลุ่มนี้มันชื่อกลุ่มอะไรนะแป๊บนึงนะ กลุ่มนรกเทมพาเทมพาทูเห็นไหมโอ้กลุ่มมันชื่อเท่เนาะเอาง่ายๆถ้าเกิดจะปั้นทีมนี้สามารถโหดได้เลยครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ตัวละครที่สามมีแล้วแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีวิกตอเรียด้วยนะ แต่วิกตอเรียตอนนี้มันเป็นตัวละครที่เพื่อนๆสามารถเลือก first class ได้เลยตั้งแต่แรกเป็นตัวฟรีหรือว่าเพื่อนๆจะเปิด คือกลุ่มนี้สามารถเล่นโหดได้เลยเพราะว่าเรามีสามตัวละครในเกมแล้วตอนนี้ถูกไหมอ้าวจะทำให้โหดก็ทำไงก็ ชิลเบล่าคู่วินเซนต์เลยครับชิลเบล่าคู่วินเซนต์ก็ค่าหัวใจหกกับหกก็กลายเป็นสิบสองก็คือโจมตีสิบเลยมีพูดถูกไหมถ้าเกิดเพื่อนๆมีวิกตอเรียอีกก็ปั้นไปเลยครับเนี่ย เวลาเขาปั้นกลุ่มระดับสาม ยี่สิบเอ็ดที่มีเห็นเขาว่าโปโปเขาทำกันนะเขาจะปั้นคือเจ็ด เจ็ด เจ็ดก็คือสามตัวเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดถูกไหมเสร็จแล้วพอเจ็ดก็จะเลื่อนทำเป็นสิบคูณสามก็คือสามสิบแค่นี้แหละครับวินเซนต์กับชิลเบล่าก็ยิงขี้แตกเลยปกติ damage ก็แบบยิงแบบถล่มทลายอยู่แล้ววินเซนต์นี่บ้าพาวมากๆเนี่ย damage ไป สองสามหมื่นเลยนะยิ่งถ้าเกิดคือเพื่อนๆอาจจะมองว่าโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่เยอะแต่จริงๆมันเยอะมากเพราะว่าถ้าเราเลยจุดของการทำของ เอส อาร์ มาแล้วอะเลเวลตัน ทำของ เอส อาร์ แบบบวกห้าสิบบวกเจ็ดสิบหมดแล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากแบบ damage สามหมื่นก็ขึ้นไป สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น เลยมีพูดถูกไหม นี่จบไปในส่วนกลุ่มเทมพานะซึ่งซึ่งหมีมองว่ายังยังเป็นรองแค่กลุ่มแสงกับมืด เป็นรองกลุ่มแสงกับมืดเพราะว่าไอ้กลุ่มนั้นมันตีเข้าทุกธาตุเลยหมีพูดถูกไหมไอ้กลุ่มที่ตีเข้าทุกธาตุ แล้วไม่แพ้ธาตุไหนเลย เอาอย่างเช่นแสงไปตีมืด เอามืดไปตีแสง damage มันได้ก็ได้ คือเป็นกลุ่มที่ทำแล้วฟินเลยไปได้ทุกที่ถูกไหมแต่กลุ่มนี้มันที่ปัญหาคือไอ้สองตัวละครนี้มันเป็นธาตุน้ำเนี่ยแหละ วินเซนต์ก็เป็นธาตุน้ำชิวเบล่าก็ธาตุน้ำพอดีเจอธาตุไม้เนี่ยมันตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หมีก็เลยให้มาอยู่ที่กลุ่มสามนะ แต่กลุ่มนักรบเทมพาเนี่ยหมีมองว่ามันเป็นกลุ่มที่คนเล่นฮิตฮอตอยู่ต้นๆของเกมนะ เพราะว่ามันมีตัวโหดอย่างวินเซนต์กับชิวเบล่านะ วิกตอเรียนี่เก่งครับ แต่ว่าไม่ขนาดเฟนะ มัน ถามว่าสายการเล่นมีสะท้อนมันก็มีแต่ว่ามันไม่ขนาดเฟเฟมันโกงกว่าจริงๆต้องยอมรับกันไปนะ หรือถ้าเกิดเราพูดถึงในแง่แทงแง่แทงก็ยังทำไม่ดีเท่าอันเทมานะ แต่ก็คือเก่งครับ คือเก่งแล้วคือ ไม่หรอกมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆปั่นได้สุดหรือเปล่าถ้าสุดมันก็เก่งทุกตัวแหละเกมนี้นะ อ่ะต่อไปนะครับ กลุ่มที่สี่ที่หมีมองว่าเออเป็นเป็นรองมาจากสามกลุ่มนี้คือกลุ่มที่หมีเล่นเนี่ยแหละ กลุ่มนี้เลยครับแน่ๆอิซุมิเพราะว่าเหตุผลเพราะว่ากลุ่มนี้ไม่ค่อยมีคนเล่น ส่วนใหญ่เขาไปเล่นหนึ่ง สอง สามกันเยอะหมีขี้เกียจไปแบบ คือเพื่อนๆเข้าใจป่ะหมีขี้เกียจแบบไปเล่นเล่นแล้วต้องแบบไปตามตามแต่ทีมแบบเออ beta ซึ่งนี้เราไม่ต้องตามทีม beta แม่งต้องเล่นตัว compen เดียวกันหมดหมีเบื่อไง หมีก็เลยมาทำทีมนี้แล้วหมีก็รู้สึกว่า อิซุมิเนี่ยถ้าอัดได้สุดเนี่ย ถ้า stack critical ครบ damage แบบหนักๆเลยนะ critical ที่สามสี่หมื่นอิซุมิทำได้ กับตัวธาตุไม้นะถ้าธาตุไม้ทำได้ ธาตุลมอะ ส่วนโลแนนนี่ก็ไม่ได้ไก่นะโลแนนเนี่ยมันมี buff บวก attack ทั้งปาร์ตี้แล้วก็โลแนนมี skill ยิงหมู่ยิงสามนัดอะสอง skill ซึ่งโลแนนเนี่ยหมีก็ยังกล้าพูดเลยว่ามันเป็นรอง damage เบากว่าแมกนาลินนิดเดียวใช้คำว่านิดเดียว เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มนี้หมีมองว่าสองตัวละครนี้มันมันเก่งมันเก่งในแบบฉบับของมันอยู่แล้วแต่มันอาจจะมีข้อเสียคือธาตุไฟเนี่ยแหละบางทีถ้าไปเจอธาตุน้ำก็ง่อยง่อยทั้งตี้เลยนะถูกปะ แล้วก็คาคูนะเนี่ยถึงจะเป็นอ๋อธาตุไฟแต่ว่าที่หมีดูเนี่ยคาคูนะมันจะมี buff บวก attack สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดไปเล่นตามสายอ่าสายมันชื่ออะไรนะที่บวก attack เนี่ย นั่นแหละมันจะโม่พาวทำให้คาคูนะเนี่ยสามารถ buff ตัวละครเรา damage ได้แรงมากเดี๋ยวเอาเดี๋ยวหมีไปดูคาคูนะแป๊บนึงนะ แบบว่าหมีก็ไม่มีอ่ะแต่ก็อยากเปิดอยู่แต่มันก็ไม่มีอ่ะ <laughs> คือเกมนี้เราเลือกตัวอะไรไม่ได้เว้ยต้องเขาเลือกเราถูกไหมคาคูนะอ่ะหมีให้ดูหมีคิดว่าถ้าเล่น compen นี้โหดแน่ แต่อย่าเจอทีมน้ำเยอะนะถ้าเจอชิลบิล่ากับไอ้นั่นอ่ะวินเซนก็แย่เหมือนกันนะทีมเนี้ยมันแพ้ทาง นี่ส่วนใหญ่ที่หมีเห็นนะเขาไปเล่นเอ่อ Inquisitor กันเพราะว่าจะบวก attack ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมบวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกของคาฮูนะอีกของคาฮูนะบวก attack เท่าไหร่ บวก attack ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมจากโจมตีของ unit นี้เป็นเวลาสอง turn โคตรเยอะ จากโจมตีของ unit นี้แปลว่าเป็นของ unit ของคาฮูนะเพราะนั้นคาฮูนะต้องไปเล่นสายบวก attack เยอะๆครับ จะได้บวกเยอะๆนะ เท่าที่ดู ฟื้นฟู เอช พี ตัวนางไม่ได้มีจุดเด่นในการไม่มันตัวนางไม่ได้เป็นพระที่แบบจุดเด่นของนางไม่ใช่การการ heal ครับ จะไม่เหมือนออิมิเลียนะ จุดเด่นของนางคือการบ้าพาวเห็นป่ะบวก critical ให้กับ สามสิบ อีก แล้วก็บวก attack สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงคิดจากตัวเองก็เถอะนะ ซึ่งจะทำให้ โอ้โห ถ้าไป buff ไอ้นั่นอะอะไรไอ้แป๊บนึงนะ ถ้าไป buff เนี่ยอิซูมิแน่นอนเลย attack บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่า critical ไม่ต้องครับเอา critical นี่ถ้า ห้า ดาวอิซูมิมันร้อยตลอดอยู่แล้วเพราะเล่นอ๋อเพราะเล่นเคนเซนะโบนัส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้แหละก็ทรงประสิทธิภาพแล้ว damage ก็ขึ้นโขแล้ว แล้วก็มี buff ของ Inquisitor อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ buff แบบบ้าพาวสุดๆอะอันนี้คือทีมที่หมีจะเล่นนะสามตัวละครนี้เลยถ้าเกิดมีหมีเปิดได้ อันนี้แหละคือที่หมีบอกว่าไอ้กลุ่มนี้มันชื่ออะไรนะ กลุ่มนี้คือนักรบแวนการ์ดก็จะแพ้ไอ้สามกลุ่มข้างบนนะ ตามความนิยมอ่ะเพราะว่ากลุ่มแรกกลุ่มสองนี่คนใช้เยอะกว่าจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับกันไปนะครับอ่ะต่อไปนะ คือกลุ่มที่ห้าที่หมีมองว่าน่าจะเป็นรองมาจากตรงนี้ เรียกว่าเขาเรียกว่าไงนะ กลุ่มผู้เล่นสายฟรีก็ได้ คือตัวละครพวกนี้มาแจกมาตั้งแต่เริ่มเลยครับอาหมีให้ดูอลิสสามตัวนี้โลล่าทุกตัวเฟลิกทุกตัวเนี่ยเป็นตัวละครแจกเห็นป่ะเพื่อนๆสามารถที่จะทำเนี่ยเลเวลสิบได้เลยครับเลเวลสิบความค่าความชื่นชอบเห็นป่ะทำเลเวลสิบสามตัวละครก็จะกลายเป็นสามสิบทันที เป็นกลุ่มที่เริ่มมาทุกคนสามารถทำได้หมดเลย <laughs> ชื่อกลุ่มน่ารักมากเลยเด็กใหม่ อันนี้แนนโนป่าวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แนนโนนะ อ่ะกลุ่มสุดท้ายนะที่หมีมองว่าน่าจะเป็นรองมาหน่อยแต่ว่าตัวละครสองตัวนี้ค่อนข้างเก่ง ก็คือกลุ่มของตาเด็กนี่เองแต่อย่างที่บอกคือเฟเนี่ยมันเป็นนักรบแวนการ์ดหนึ่งไอไอตะเกียนนักรบแวนการ์ดสองอ่ะตอนนี้นักรบแวนการ์ดหนึ่งก็อันนี้หมีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่คิดว่านักรบแวนการ์ดหนึ่งน่าจะมาก่อนสองนะตามตามเลขที่เรียงเฟนี่เราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่าเฟนางเป็นตัวละครที่แบกบอสได้ทุกคอนเทนต์เลยเพราะว่าบางบอสกวนตีนเจอเฟเข้าไปเปิดสะท้อนแบบไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเป็นตัวที่ก็หมีก็ยังมองว่าระดับความสำคัญการแทงก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่เลยนะรู้สึกอันเตมานี่น่าจะ drop เป็นที่สองแล้วไม่หรอกการการแทงอันเทมามันทำได้ดีกว่าแต่พูดถึงการสะท้อนเนี่ยเฟยืนหนึ่งจริงๆนะแล้วก็ความถึกเถื่อนของนางส่วนเอ่อเด็กเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเด็กมันเป็นตัวละครที่เจอบอสตัวไหนก็คือหมูถ้าเล่นสายแบบหมีสายกลางนะเดินเข้าไป stun แม่งง่อยเลยบอสเพราะนั้นไอ้สองตัวนี้หมีมองว่าเป็นตัวต้นๆของเกมนะเป็นตัวต้นๆของเกมในการผ่าน พี วี อี ง่ายๆส่วนนาเดียอันนี้ไม่ขอพูดดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่คนไม่ใช้กันนะแล้วหมีก็ไม่มีตัวเลยไม่สามารถบอกบอกได้แต่ว่าสายการเล่นนานก็มีแกนแกนมาสเตอร์อยู่ไอ้ที่มันมี skill ยิงหมูมันก็คือแรงแต่ว่าเราต้องไปดู skill นางเจาะเจาะลึกอะคือหมีไม่มีตัว test ด้วยแหละบอกไม่ได้นะไม่เคยยืมเพื่อนด้วย อ่ะต่อไปก็อันนี้คือเป็นการแนะนำกลุ่มยอดฮิตเลยนะแสงอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ลองมามืด แล้วก็กลุ่มที่หมีบอกถัดลงมากลุ่มของวินเซนต์หมีมองว่าอันดับสามเพราะว่าเออมันก็ยังมีข้อด้อยอย่างหนึ่งคือวินเซนต์กับชิลเบล่าเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำเนี่ยแหละ บางครั้งมันไปเจอธาตุไม้ทั้งด่านก็เจ็บเหมือนกันนะถูกไหมถูกไหม ต่อไปแก๊งที่สี่แก๊งที่ห้าก็ตามที่หมีพูดเลยอ่ะต่อไปวิธีหาของขวัญนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากจะเอออยากจะปั้นตัวละคร ให้เพื่อนๆมาเล่นอีเวนต์ครับอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดู เดี๋ยวมีมีว่าจะปั่นอยู่ เห็นมาว่าทุกระดับเลยมันจะมีของมันจะมีของให้ตลอดครับเห็นปะคุกกี้ถาดเนี่ยคือของขวัญครับ คือของถ้าเกิดเราเล่นจบด่านแล้วมันจะไม่มีแจกนะทำ quest ทำอะไรมันจะมันจะหมดแล้วหมีมองว่าของขวัญพวกนี้มันคือของที่หายากที่เพื่อนๆควรต้องปั่นให้เยอะที่สุดเห็นปะคุกกี้ถาด ให้เยอะอยู่นะเห็นปะตาม step หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยอะไรอย่างสิบสอง สิบแปด สิบห้า หกแล้วก็มีชายามบ่ายเห็นไหมครับแปดพวกนี้เราต้องแลกให้หมดเลยครับถ้าเราแลกตรงนี้หมดนะเอาไปกินสองตัวน่าจะได้อยู่สิบสอง สิบสองแล้วเพื่อนๆก็ทำตามสูตรแบบนี้แต่อันนี้เปลืองนะ แต่ว่าถ้าเราจะทำมันก็ต้องทำเว้ย นี่ซื้อในบาซ่าเห็นป่ะมันจะมีสุ่มเห็นไหมช่อดอกไม้นี่หมีจะซื้อตลอดเลยเห็นป่ะช่อดอกไม้ใช้ตังกูก็ซื้อเพราะว่าแบบเพชรหมีก็ซื้อเพราะว่าหมีให้ความสำคัญกับเอพวกของขวัญพวกนี้เพราะว่าของขวัญมันเป็นอะไรที่ปั่นยากมากเพื่อนๆต้องพยายามทำครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำเนี่ยค่อยมาทำตอนหลังจะลำบากอ่ะอันนี้อันนี้หมีแค่แนะนำนะแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำนะเดี๋ยวมาดราม่ากูอีก หวังดีหวังดีไม่เคยขึ้นเลยจริงๆจริงๆนะชีวิตนี้ อ่ะสมมุติใช่ป่ะของหมีเนี่ยหมีจะพยายามรีทุกวันครับเพราะว่ารีครั้งนึงมันจะเสียแค่ห้าสิบนี่คือรีครั้งที่สองเสียร้อยหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆมีงบแค่ไหนแต่ว่าหมีหมีมองว่าประมาณห้าสิบกับร้อยกำลังดีพอรีเสร็จเห็นไหมมันจะมีของขวัญดอกไม้อ่ะเดี๋ยวหมีจะรีให้ดูเพราะว่าอันนี้หมีซื้อไปหมดแล้วไง อ่ะรีหนึ่งร้อยมีช่อดอกไม้ไหมเออคืออ่ะช่อดอกไม้มาหมีซื้อเลยนะหมีไม่คิดมากเพราะว่า เอส เอส อาร์ ช่อดอกไม้หายากมากเป็นเป็นสิ่งอะไรที่เพื่อนๆควรจะต้องซื้อครับไม่งั้นเพื่อนๆไม่สามารถปั้นปั้นถึงเลเวลสิบได้อ่ะหมียอมอ่ะเงินกูยอมเลยแสนหกไม่สนนะ เพราะว่ามันหายากก็ต้องเอาอ่ะ ก็ประมาณนี้นะอันนี้หมีรีวิวให้ดูแล้วเพื่อนๆก็ควรจะพยายามทำ step แรกคือตัวละครตัวไหนถ้าไม่มีกลุ่มเงี้ยควรทำเลเวลสามเพราะมันปลดโบนัสห้า อ่ะเดี๋ยวหมีไปกดสุดท้ายให้ดูแล้ว เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ พอดีคอนไอ้นั่นน่ะไอ้จบมันจบการศึกษาแล้วไงทีนี้มันไม่มีเล่นแล้วไอ้อะไรไอคอนมันตกลงมาเหอะหมีเลยกดผิด อ่ะเดี๋ยวหมีจะเข้าไปแบบเสียสตีน่าแค่หนึ่งพอนะ อยากให้ดูเฉยๆมันได้โบนัส ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆใส่ complain โบนัสเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้เป็นหัวใจใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วตรงนี้มันแค่หลอกครับ อ่าเดี๋ยวหมีเอาทีมนี้ให้ดูก่อนทีมของพวกแอลิสมันจะแบบ complain กันสามตัวเลยไงมันจะขึ้นหัวใจให้ดูอ่ะ เดี๋ยวนะเอาเอาทีมแอลิสเข้ายังไงวะ กูต้องไปเปลี่ยนทีมข้างนอกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขออนุญาตเปลี่ยนทีมแป๊บนึงนะครับ อ่ะทีมนี้แหละเนี่ยแหละทีมพระเอกนางเอกเห็นเปล่าว่าเอ่ออิซูมิก็ยังคอม combine กับทุกตัวดีเหมือนเดิมนะมีถึงบอกว่าอิซูมิแม่งปั่นไปเถอะมันไปลงกับทีมไหนก็ดีไปหมดเลยอิซูมิอ่ะ นี่ไม่ได้อวยนะอันนี้อันอันนี้คือพูดจากประสบการณ์ใช้อ่ะแต่มิอูมัน มิอูมัน combine ออร่ายากจริงมันมีข้อเสียแค่ได้จังอื่นดี อ้าวทำไมมันมาทีมนี้อีกแล้ววะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> จริงๆมันมีกดสละเออเลื่อนตรงนี้เลยไม่ใช่เหรอวะทำไมมัน มันมันไม่เลื่อนวะ โอ้ยเดี๋ยวหมีออกให้ก่อนแป๊บนึงนะ ตะกี้กูก็กดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะอ๋อยังไม่ได้กดหรอ เอาทีมสองมาเล่นยังไงอะ อ่ะเอาไปว่าเพื่อนๆดูตรงนี้เห็นป่ะเห็นป่ะมันจะมีบัฟค่าความชื่นชอบขึ้นมาเลยเนี่ยมันจะบอกตรงนี้เลยเห็นป่ะถ้าเพื่อนๆปลดอย่างนี้อ่ะอย่างของหมีเนี่ยมันมันยังรวมไม่ถึงสิบสองถูกไหมมันเลยได้แค่ห้าถ้าเกิดเพื่อนๆปลดรวมเนี่ย เอ่อขั้นสองมันคือสิบสองเห็นป่ะหมีก็อาจจะเอาสี่ สามตัวก็คือสิบสองถูกไหมขั้นต่อไปยี่สิบเอ็ดก็เป็นเจ็ด สามตัวก็ได้ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ขั้นต่อไปสิบ สามตัวก็เป็นสามสิบ อ่าหมีให้ดูอย่างนี้พอเวลาเพื่อนๆเข้ามันก็จะขึ้นบัฟความชอบขึ้นมาเลยครับเนี่ยเพื่อนๆปลดได้เท่าไหร่มันก็ขึ้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ดูทีมหลักหมีเห็นป่ะมันจะไม่ขึ้น buff ออร่าเลยเพราะว่าหมียังไม่สามารถมีตัวไหนที่มันลิงก์กันได้เลย หมายถึงแบบเอ่ออิซูมิหมีก็ได้แค่ปลดสามดาวขึ้นไปเพราะยังไม่ถึงสิบสองเพราะว่าหมีทำโรแนนไม่บวกกันเนี่ยไม่ถึงสิบสองถูกไหม ชิลเวล่าเหมือนกันชิลเวล่าหมีก็ไม่มีไอ้นี่เอ่ออะไรนะวินเซนต์ก็ไม่สามารถทำได้ หมีก็ปลดเนี่ยอย่างละสามอย่างละสามเอาโบนัสพอประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเข้าไปลองให้ดูเฉยๆนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วพยายามให้เร็วไม่ไม่อยากให้คลิปยาวมากนะ <laughs> ไอตัวละครเพื่อนนะเพื่อนเราอ่ะที่ยืมอ่ะเพื่อนๆควรยืมบ่อยๆมันจะได้โบนัสค่าเอ่อความค่าความสนิทมันจะบวกโบนัสด้วยสำหรับคนไม่ทราบนะ เห็นป่ะมันก็จะไม่ขึ้นโบนัสนะครับมันจะไม่ขึ้นโบนัสนะ อ่ะเดี๋ยวกดลุยไปเลยครับเดี๋ยวมันจะมีบอกเลยเห็นป่ะมันจะมีค่าเอ่อความชื่นชอบขึ้นมาเลยอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะมันจะมี buff ขึ้นมาเห็นป่ะเอ้ยโอ้โหมังกรก็เอาอีกแล้วบินสง่าเชียว สรุปสุดท้ายถ้าจะเอาสุดอะยังไงสามตัวละครให้เพื่อนๆเลือกตัวที่มันเก่งแล้วมันเพื่อนๆมั่นใจว่าแปลกในทุกคอนเทนต์สามตัวละครเนี่ยแล้วเพื่อนๆปั้นไปเลยหัวใจสิบสามอันแต่ต้องอยู่ทีมเดียวกันด้วยนะอันนี้สำคัญแต่ถ้าเกิดสมมุติแบบไม่สามารถหาตัวที่สามได้ก็เอาสองตัวไปก่อนก็ได้ขอให้หัวใจหกกับหก สองตัวละครลงคู่กันประมาณนี้นะครับ อ่ะอย่างแมกดาลินนี่หมีไม่มีคู่กับใครเลยเห็นป่ะหมีก็หัวใจสามแล้วมันก็ได้โจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นป่ะ อ่าโบนัสความชื่นชอบเห็นไหมครับบวกโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวหมีไล่ตัวให้ดูเลยอย่างอิซูมิเนี่ยหมียังปั่นโรแนนหัวใจไม่หกมันก็เลยยังไม่ได้นะแล้วต้องเอาโรแนนมาลงด้วย เห็นป่ะโบนัสเพื่อนเอ้ยไม่ใช่โบนัสความชื่นชอบแน่แต่โบนัสเพื่อนเนี่ยอันนี้โบนัสเพื่อนหมีไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นคนในบอร์ดเขาบอกบอกว่าถ้าเรายืมเพื่อนตัวละครคนนั้นนะบ่อยๆอ่ะ อ่ามันจะมีโบนัสเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยเพราะนั้นเออเราก็ควรจะพยายามยืมเพื่อนคนที่เรายืมบ่อยๆนะครับ นะค่าความชื่นชอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปปั่นโรแนนก่อน แน่นอน deck หมีก็ค่าความชื่นชอบเกินห้าไปแล้วถูกไหม มันเกินสามไปแล้วมันก็ได้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ deck นี่หมีไม่สามารถปั้นค่าความชื่นชอบไปถึงสิบสองได้เพราะว่าหมีไม่มีเฟย์ถูกไหม อ่าชิลเบล่าก็เหมือนกันเพราะว่าชิลเบล่าหมีก็จะได้แค่เอ่อห้าเหมือนกันเพราะว่าอะไรหมีไม่มีวินเซนต์ ก็เลยไม่สามารถทำสองตัวนี้ไปเอ่อโบนัสสิบสองได้ก็คือโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเห็นไหมโบนัสความชื่นชอบอ่านี่ก็เป็นการเอ่อ test ให้เพื่อนๆดูนะ หลายคนบอกบอกว่าเวลาลงสองตัวสมมุติใช่ป่ะโบนัสถึงสิบสองแล้วเนี่ยค่าความชื่นชอบหก หกถูกไหม แล้วบางทีไปอยู่ในทีมอ่ะมันจะไม่ขึ้นโชว์แต่ว่าเพื่อนๆมาลงตรงนี้มันจะขึ้นสองตัวละครแต่ว่าอันนี้หมีไม่มีตัวไหนที่โบนัสสองตัวถึงนะสิบสองก็เลยไม่สามารถ test ได้แต่ว่าอันนี้คือคนที่เขาทำอ่ะเขาบอกแบบนี้นะ อ่างั้นก็จบกันไปนะครับสำหรับการค่าความชื่นชอบและวิธีหาดอกไม้นะเพราะว่าจริงๆแล้วระบบเกมนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับสำคัญมากเลยแหละเพราะว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวละครสามตัวที่ลงประจำอยู่แล้วและสามตัวนี้มันมันเป็นกลุ่มเดียวกันคือมันสนิทกันอะ เพื่อนๆสามารถทำเนี่ยค่าความชื่นชอบเนี่ยอย่างที่หมีบอกก็ถ้ามีสองตัวก็ทำหก หกไปก่อนเปิดสามตัวเมื่อไหร่ก็ทำเจ็ด เจ็ด เจ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ดถูกไหมแล้วก็ปลดค่าความสุดท้ายไปเลยก็คือสิบ สิบ สิบก็จะได้โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแท็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะนะเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวพอเพื่อนๆทำของตันเสร็จแล้วเนี่ยทำเลเวลตามของตันเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ค่าตรงนี้แหละที่ทำยากที่สุดอันนี้คือหมีแค่แนะนำนะว่ามันยากเพื่อนๆควรจะต้องซื้อดอกมงดอกไม้เก็บหรือทำอีเวนต์กิจกรรม แต่อันนี้สำคัญมากคือแนะนำให้ปลดทำห้าตัวละครที่เราเล่นเป็นหลักก่อนแล้วค่อยพอทำห้าตัวตันเสร็จหมดแล้วสิบ สิบ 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 สิบหมดค่าความชื่นชอบเอ่อต่อกันสามตัวอีกสองตัวก็ต่อกันสองตัวงงไหม พอค่าความชื่นชอบสิบหมดเลยห้าตัวละครเพื่อนๆก็ค่อยไปทำตัวอื่นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดสมมุติไม่ทำถามถามว่าเล่นได้เล่นได้ครับแต่ว่ามันก็จะได้เอ่อโบนัสการโจมตีอ่ะทั้งโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันป้องกันเวทหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะเพื่อนๆอาจจะมองว่าตอนนี้ไม่เยอะแต่จริงๆมันเยอะนะเดี๋ยวพอไป late game ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆกัดกูอีก late game แล้วใช่ป่ะก็จริงๆคือถ้าเกิดเพื่อนๆตันเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบของ เอส อาร์ อัด max หมดแล้วต่อไปเนี่ยมันต้องไปทำค่าความมันต้องไปทำค่าเอ่อความชื่นชอบจริงมันมันบวกเยอะอะ อ่าไงก็เผื่อจะช่วยเพื่อนๆไม่ได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ไม่ทราบก็ลองฟังหมีดูแล้วลองไปทำเพราะว่ามันช่วยเอ่อทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ อย่างผ่านดงผ่านด่านอะไรแบบนี้นะ อ่าขอบคุณสำหรับ donate นะครับคุณทอเอ่อ top donate คุณคูเปอร์สองหมื่นบาทคุณซาคิหกพันบาทคุณนวลสองพันบาทคุณคณาเวิร์นสองพันบาทคุณพลอยหนึ่งพันบาทคุณเอกซันหนึ่งพันบาทและให้มีอยากให้มีอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ ยินดีจัดทำให้ได้นะ เดี๋ยวหมีจะรีบเคลียร์เกมเนี้ยไกด์เนี้ยให้เสร็จก่อน Ragnarok Origin Open เปิดนะถ้าเดี๋ยวใครเล่นก็มาเจอหมีได้นะ แต่เกมอื่นหมีก็เล่นเหมือนเดิม แต่ว่าเกมนี้ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วไงหมีก็เหลือแต่รีวิวตัวละครแล้วคิดว่าเดี๋ยวรีวิวอีกประมาณสักสิบตัวก็น่าจะจบเกมนี้หมดแล้วนะ ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้ว อ่า เออมันเป็นงานจ้างด้วยแหละก็ทำตามที่เขาขอด้วยนะครับอ่ะงั้นขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม